สวัสดีนำเด้อ มื้อนี้ก็มาเล่นเกมผีอายตา The Horror Game อีกแล้ว มื้อนี้ผมว่าสิมาเล่นบทที่สี่แล้วครับ บัดทีนี้ ตอนนี้เก็บเงินได้หกร้อย เพื่อเล่นมันเล่นง่ายอาจสิเสริมให้อีกด่านหนึ่ง ตอนนี้ว่าสิเล่นด่านนี้ครับ ผีแม่มด บ่รู้ว่าเป็นจั่งใด ลองเบิ่งครับ ผมก็บ่ค่อยมั่นใจปานใด มันแมปเก่าบ่ แต่ว่าผีใหม่บ่ มันเปิดได้บางอันครับ เปิดได้อันเดียว ถ้าเบิ่งว่ามันสิต่างกับอัน อันเก่าตรงใดเด้อครับ ผมก็บ่รู้คือกัน หือ อิหยังเนี่ย เอ้า เอ้า เมา โอ้ย ครับ น่าสิบ่ต่างจากตรงเก่าดอกมั้ง เดี๋ยวผมเบิ่งตาก่อน กระสืออีกแล้วบ่ เป็น เป็นรอยๆจั่งซี้ ผมว่ากระสือละมั้งครับ ผมก็บ่รู้คือกัน ผมบ่ได้เบิ่งไผเล่นเลย ผม นี่ผมเล่นแบบสดสดร้อนร้อนเลยเดะนี่ครับ แต่ว่าเป็นเสียงอิหยังก็บ่รู้ เสียงไผเว้า โผล่หน้าไปเบิ่งได้บ่ ผมอยากเห็นโตมัน ผมคาใจโตมันอยู่ครับ เพราะผมเบิ่งบ่ค่อย อั่น ชัด ชัดเจนปานใดครับ ตอนก่อนสิเข้ามา นี่เด้ โอ้โอ้โอ้ เป็นจั่งซี้บ่ เป็นจั่งใด เป็นแม่มดลอยได้ อุ้ย อย่าเด้อ อย่าเด้อ เข้ามาซวยเด้อ กลับไปแล้วบ่ ครับ กลับไปแล้วครับ หลอนอยู่เด้อ หลอนอยู่เด้อ บ่แม่นบ่หลอน ลงไปข้างใต้ เราขึ้นเทิงๆครับผม ชึบ เป็นหยังบัดนี้ เอ้า บ่มีหยัง แอบแอบไปได้บ่นะ นานเมา ผมว่าแล้วเมา เอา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  เซาเมาได้แล้วเซาเมาได้แล้ว ผมก็ว่าบ่ค่อยต่างจากอันด่านปกติปานใดครับ ผมว่า เปลี่ยนเป็นแม่มดกับมีอัน นี่ซื่อๆ เปลี่ยนเป็นแม่มดกับอิหยังเกาะ มีอันแท่นอันนี้ซื่อๆ ถือว่าชินครับ เดี๋ยวผมฟ้าวเล่น เดี๋ยวไปแถมแถมให้อีกด่านหนึ่งเลยครับ หลบได้บ่นะ เออเมาอีกแล้ว เอาเมา เมาก็เมาอะ เอานี่ ให้มันเบิด ให้มันเบิด เมาแล้วแล่นได้บ่ เมาแล้วแล่นได้บ่ ตายแล้ว ตายแล้ว ผี ผีมา แม่มดมา แม่มดมา ตอนนี้สิบสองแล้ว ง่ายอยู่ครับ ง่ายอยู่ครับ มาเล่นชิวๆเลย สายเซียนละ เล่นมาตั้งจาก อี พี แล้ววะเนี่ย อันนี้น่าจะ อี พี ที่เจ็ดมั้งครับ ผมว่า อี พี ที่เจ็ด นี่เอา วิน วินซะ ไผสายมึนสายเมาวินอิหยังเก่งๆก็หลับตาไว้เด้อครับ บ่นั้นเมาอีหลีเด้อ เออ ชิบหายแล้ว ว้าย อย่ามาเมาอยู่นี่เด้อ อย่ามาเมาอยู่นี่เด้อ แน่เอาเมาตายตายไปตาย โอ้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  ล่มซะบัดทีนี้ ยี่สิบแล้วยี่สิบแล้วไปไปเลน โอ้ย รอดแล้วครับ ส่ำนี่แหละครับ บ่ได้มีหยังหลาย ตอนนี้จักนาทีแล้ว เอ้า ผมเอาอันนี้ไว้ไส เจ็ดนาที เดี๋ยวผมเสริมให้อีกเลย สองรุมหนึ่งนี่ครับ หรือว่าอันนี้ดี โหมดไม่สิ้นสุดในจังเดี๋ยวผมจะให้เป็น อี พี หน้าครับ อี พี ที่แปด ให้เป็น อี พี สุดท้ายเลย ตอนนี้ผมลองเบิ่ง อิหยังดีน้อ อันนี้ผมก็ว่ามันก็ แบบปกติ แบบพิกเซลบ่ ผมบ่ค่อยมักครับ เบิ่งรูปภาพแล้ว เบิ่งจั่งซี้ บ่ค่อยคือครับ เอาเป็น สองรุมหนึ่งติ ก็คิด โอ้ เอาอันนี้ดีกว่า หลอกหรือเลี้ยง นี่ผมบ่เคยเล่น ผมบ่มั่นใจ ว่ามันสิเป็นจั่งใด นี่บ่กดได้อยู่ติ ให้เราตามมันไปบ่ มันสิพาเราไปอิหยัง โอ้ย เมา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  ขนมดีครับ ต้องหาขนมบ่ โอ้ นี่เด้ ฟืบ นี่บ่ หลอกหรือเลี้ยง คิดว่าต่างเก่าปานใดว่าเปลี่ยนเป็นขนมซื่อซื่อบ่ฮึ ผมว่า แต่ก็เล่นไปโลดครับ ได้ลองเล่นเบิ่งละ ซังซังเลยครับ อันกินอันเมานี่ครับ โอ้ กระสือ น่าสิเป็นกระสือแม่นบ่ครับ โอ้ วิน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  โอ้ย ผมก็ปวดหัวแท้ครับ อาการบ่สู้ดีนะเนี่ย อาการนี่ หาอยู่ข้างล่างให้มันเบิดก่อนครับ เผื่อผมอาจพลาด ตรงใดไป ผมว่าเมาอีกเดะนี่ ผมบ่กินดอก ไฟกระพริบแล้วรีก่อนดีบ่ครับ มันลงมาข้างล่างบ่ เดี๋ยวลองกินอันแดงแล้วใส่อันเขียวเบิ่งมันสิเป็นจั่งใดครับ เห็นอันนี้อีกบ่ นี่การมองเห็นชัดเจน แจ้งขึ้นแล้วเนี่ย โบนัสเหรียญว่าซั้น หลอกหรือเลี้ยง ผมบ่เอาดอก เดี๋ยวมันสิแก้อันยา หรือว่าเอาดี เดี๋ยวมันเซาให้มันเบิดอันนี้ก่อนนะครับ อิหยังนี่บัดนี้ปิดตาบ่บัดทีนี้ กระสือมาติ ถ่ายกระสือไปก่อนครับ เดี๋ยวผมจั่ อันนี้ ผมเบิ่งเวลาก่อน สิบสองสี่สิบเก้า ไปแล้วเนาะครับ คิดว่า แน่ บางอย่างนี่ผมกดขวดบ่ครับ มันคือได้อันเป็นตา ได้ตามหาตา หลอกหรือเลี้ยง อืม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  หอกหือเฮี้ยง หลอกหรือเลี้ยง โอ้ แล่นเร็ว แล่นเร็ว โอ้โห บ่เอาดอก ข้อยแล่นเร็วแล้ว ต้องการแค่เพียงขนมเพียงเท่านั้น เมา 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 คันได้เมาแล้วก็กลับไปเอา อันนี้ การมองเห็นชัดเจน แล่นเร็วพร้อม ไม่มีวังเวง มองเห็นชัดเจน ไม่มีวังเวง มันเป็นสันไตแม่นบ่ ข้อยไปมาแล้ว ข้อยสิไปซั้นอื่น เย้ย อะจึ๋ย อะจึ๋ย ตามมาอยู่ติ อย่าเฮ็ดให้ข้อยถึงทางตัน เด้อ มันแฮ่งบ่มีบอกอยู่ ว่าให้หนี มันไม่มีคำว่าหนี เบิ่งกันครับ เบิ่งกันครับ ไปไป อุ้ย มันขึ้นไปชั้นเทิงติครับ เดี๋ยวผมไปลี้อยู่ห้องนี่กัน ผมอีถ่าให้มันลงมาก่อนครับ ลงมาไปลงมาไป มันไปทางนั้น มันสิไปตรงพุ้น เราก็ไปตรงพี้ ก็เหลืออีกแค่เจ็ดอัน น่าสิอยู่เทิงเทิงนี้ล่ะ เป็นใดครับ ร้องเพลงให้ฟังพร้อม ผมแรปเปอร์เดะนี่ เฮ็ดเพลงพร้อมเดะนี่ครับ คันผู้ใดอยากเบิ่งก็เข้าไปเบิ่งในช่องนี่ล่ะครับ โอ้ย ผมคือมาส่างเมาแท้ฮึ โอ้ย ส่างเมา ส่างเมา โคตรปวดหัวเลยครับ ยามมัน โอ้ บ่กินดอก ถ้าบ่เห็นสองขวดผมบ่กินดอกขวดแดงน่ะ บ่ไหวอีหลี ไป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 ลงไปละ ทางสะดวกแล้วครับบัดนี้ ทางสะดวกแล้ว แต่ว่ามืดอีหลีนะครับ อีกห้าอัน นี่เด้ เห็นอันแดงละ อันแดงอันเมา เมา เมากับเมาเด้บัดนี้ เมากับเมาหรือเมากับเขียว เมากับเขียวดีกว่า เอา เอาแดง แดงกับอันนี้เด้บัดนี้ บ่มีหยังแล่นเร็วซื่อๆ แต่ก็ดีอยู่ดอก เข้าท่าอยู่ครับ ผม อีกอันเดียว ชึบ เรียบร้อย อยู่ไสละ อีขึ้นมานี่บ่ ถามมันลงมาก่อนนะครับ ถามมันลงมาก่อน หรือว่าแล่นรถฮึ เอาอีกได้บ่นะ นี่นี่นี่มีได้ตาแล้วได้ตาแล้ว บ่กระพริบแล้วสงสัยไปแล้วครับ ทางสะดวกแล้ว เบิ่งเวลาดูตอนนี้ ตอนนี้สิบเก้า สี่นาที ไปครับผมสิพยายามเฮ็ดให้มันก่อนยี่สิบนาทีครับ ตอนนี้มันอยู่ข้างล่าง ปึ๊บ นี่ต่อหน้าต่อตาเลยนี่ ทางออก จืบเรียบร้อย หลอกหรือเลี้ยง ครับผม จั่งใดมื้อนี้กะ นี่แหละครับ ประมาณนี่แหละครับ ถือว่าโดนใช้เวลาโดนอยู่ครับ สิบเก้านาที อ่า จั่งใดกะ เดี๋ยวอีกอันนึงผมสิมาเล่นด่านนี้แล้วกันครับ โหมดไม่สิ้นสุดครับ สำหรับมื้อนี้ ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ